สวัสดีครับ พระจันทร์ขึ้นสวยงามสวยเด่นนะครับ งานวัดงานประจำปี ค่ำคืนสุดท้ายแล้วนะครับ มีหนังกลางแปลงด้วย นี่ครับ มีหนังกลางแปลง
ใครเห็นสักนิด ขอให้ ลุ่มหลง
หนังกลางแปลงหาดูยากนะครับ
หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโง ใครเห็นต้องง
ไฟสวย
กราบหลวงพ่อคง
นี่นะครับ ดวงจันทร์สวยงามมากเลย ดวงจันทร์
เพลงเรียกร้องแค่สอง สายนาทีชีวิตให้ทองวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงยามไร
โอ้ยของกินเยอะแยะเลยนะครับ
กล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผม
งานวัดนี่น่าเที่ยวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าของกินมีมากมายเหลือเกิน
ขอประทานอภัยด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เสียงอาจจะแห้งไปสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม
ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปชมเวทีรำวงคืนนี้
กลางทะเลแสน เปลี่ยวมัจฉาท่องเที่ยว ไป ทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะ แทรกซ้อนสายนาที ชีวิ ใต้ท้องวารีจงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สักสามนาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงอย่างไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยแล้วกันนะครับ
วันนี้กับทีสตาร์คัมโบในรูปแบบของรำวงย้อนยุค
ครับผม
เราก็นักเล่นนักดนตรีด้านบนกับนักแสดงนี่ก็เป็นลูกวงของทีสตาร์สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นก็ลงทุกค่ำคืนวันนี้ก็เป็นสุดท้าย
จ้า
วันนี้ก็แปลกใหม่ในรูปแบบนะครับแต่ละที่แต่ละหนก็แต่ละแห่งแต่ละหนจะการแสดงจะไม่เหมือนกัน
ครับผม
วันนี้ก็นางรำสาวสวยเป็นนางฟ้านางสวรรค์ที่มาประกอบให้ทุกท่านมีความสุขและนั่งเวทีก็ท่านที่รักและเคารพก็คิดว่าเป็นลูกในบ้านบ้านในสวนแล้วกันนะครับบทเพลงก็เพราะผ่านไปครับผมตอนนี้เชิญนางรำสาวสวยขึ้นบนเวทีครับ
ขนมเบื้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิม ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านเนี่ยขายดีมาก ทำไม่ทัน
ไม่จะดูชุดหรือว่าดูข้างใน
ดูชุดดูชุด
อ๋อชุดเป็นสีขาวสีฟ้า
อะไร
กับข้าวอร่อยมากขอบคุณแม่ครัวด้วย
ครับผม
ทักทายมิตรรักนักรำพร้อมแล้วนางรำจ๋าสามสี่ สวัสดีครับปรบมือนะครับปรบมือให้กับนางรำสาวสวยของเราด้วยนะครับสวัสดีค่ะนะครับทุกครั้งทุกคราที่เจอหน้ากันต้องทักทายสวัสดีครับท่านที่รักและเคารพครับสิทธิ์มีโครมหมูมีมันก็ชั้นใดก็ชั้นนั้นก่อนเข้าสู่ช่วงการแสดงและเดินทางไปที่ใดก็ตามแต่ต้องสักการะไปยังเจ้าที่คารวะไปยังเจ้าทางแม่นางธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ผู้สถิตและสถานสั่งสอนรวมถึงการอบรมบ่มสอนของบิดรและมารดาสิบนิ้วน้อยแทนธูปเทียนมาลากล่าวว่าสาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคมโนสังคโปโคตโมศรีอริยเมตโยคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาลูกวันนี้ทำการแสดงณวัดแห่งนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านรักและ มีความสุขตัวหน้า ลำถวายมือ กับจังหวัดตะลุงครับทักทายงานเพลงแรกในการสักการะเจ้าที่เจ้าทาง หน้าไม่ทันสมัยครับ หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้ จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานนกจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเขาใส่ระบาดใจบาดคอน
หน้าคนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์จึงเฝ้าฝัน ไม่ทันได้เข้ามาขอ น้องนางคนนี้ที่ไปเขาเชื่อดคออยากห่วงผู้ชายหล่อๆที่มันเหมาะต่อต่อพ่อเลยนี้ เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย เหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี เพราะแฟนคนใหม่ก็มันไม่ชื่นใจละสิ น้องเลยเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา
หน้า คนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้ จะยิ้มก็ยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัยอยู่ที่ผู้ชายบ้านนะอย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่าหน้าไม่ทันสมัย
อดใจรอสักเดี๋ยวแล้วกันนะครับผม จบจากไหว้ครูของรอบเรียนเชิญทุกท่านขึ้นมาร่วมสนุกกับพวกเราทีมงานได้เลยแล้วกันนะครับผม